นี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้ายืดบุญเวฟค่ะ พี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะคะ พี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีด พี่ดูทรงนะสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้งานของเขาจะเป็นคอปกนะพี่แล้วก็ซิปตรงนี้จะรูดได้จริงนะคะ แล้วมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้สวยมากๆ แล้วพี่ดูแขนนะ ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบ ตรงนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้ แล้วเราก็ตีเกล็ดข้างๆ ตรงนี้ให้ทั้งสองข้างพี่ทรงตัวนี้คือสวยมากๆค่ะ ลายสวยมากๆ ผ้านะพี่ดีมากๆ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายนะคะ พี่ทั้งหน้าและหลังสวยๆแบบนี้เลย รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะ พี่ห้าสิบนิ้วนะคะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้ว เป็นชุดเดรสค่ะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวย ตัวนี้ลูกค้าให้พี่พิเศษนะ หนึ่งเจ็ดห้าพอใส่แบบสบายๆเอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสี พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีม่วงขอดูตรงดอกตรงนี้นะ พื้นของเขาจะเป็นสีกรมนะคะ พี่แล้วก็ดอกตรงนี้จะเป็นสีม่วงนะ ขอเลขสีม่วงนะคะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะพี่พื้นเขาเป็นสีกรมนะส่วนลายตรงนี้ขอเลขสีน้ำตาลนะคะ พี่ตัวนี้นะลูกค้าจะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ พี่สวยมากๆ หน้าผ้าของเขาจะห้าสิบนิ้วและความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่ตัวนี้ให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับที่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆค่ะพี่บอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะพื้นเป็นกลมนะและลายเป็นบานเย็นนะคะตัวนี้นะ สีนี้นะคะพี่จะเรียกสีน้ำตาลนะคะพื้นสีกลมและลายสีน้ำตาลนะ หน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะตอนนี้ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินทรงสวยมากๆและสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีม่วงนะคะพี่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะตัวนี้ให้พี่พิเศษเลยและผ้าสวยมากๆค่ะ หน้าผ้าห้าสิบความยาวอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะรุ่นนี้ค่ะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะเป็นเดรสผ้ายืดบุญเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะคะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดพี่ดูทรงนะสวยมากๆค่ะพี่ตัวนี้งานของเขาจะเป็นคอปกนะพี่แล้วก็ซิปตรงนี้จะรูดได้จริงนะคะแล้วมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้สวยมากๆแล้วพี่ดูแขนนะใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบตรงนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้แล้วเราก็ตีเกล็ดข้างๆตรงนี้ให้ทั้งสองข้างพี่ทรงตัวนี้คือสวยมากๆค่ะลายสวยมากๆผ้านะพี่ดีมากๆส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายนะคะพี่ทั้งหน้าและหลังสวยๆแบบนี้เลยรุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วเป็นชุดเดทค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยตัวนี้ลูกค้าให้พี่พิเศษนะ หนึ่งเจ็ดห้าพอใส่แบบสบายๆเอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะคะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงขอดูตรงดอกตรงนี้นะพื้นของเขาจะเป็นสีกรมนะคะพี่แล้วก็ดอกตรงนี้จะเป็นสีม่วงนะขอเลขสีม่วงนะคะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะพี่พื้นเขาเป็นสีกรมนะส่วนลายตรงนี้ขอเลขสีน้ำตาลนะคะพี่ตัวนี้นะลูกค้าจะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะหนึ่งเจ็ดห้าค่ะพี่สวยมากๆหน้าผ้าของเขาจะห้าสิบนิ้วและความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่ตัวนี้ให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับที่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆค่ะพี่บอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะพื้นเป็นกลมนะและลายเป็นบานเย็นนะคะตัวนี้นะ สีนี้นะคะพี่จะเรียกสีน้ำตาลนะคะพื้นสีกลมและลายสีน้ำตาลนะ หน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะตอนนี้ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินทรงสวยมากๆและสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีม่วงนะคะพี่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะตัวนี้ให้พี่พิเศษเลยและผ้าสวยมากๆค่ะ หน้าผ้าห้าสิบความยาวอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะรุ่น